พลอยลงมาจากรถเถอะลูกดูสิญาติกับแขกเหลือมาเต็มงานแล้วอะหนูรีบลงจากรถเถอะ
งั้นหนูขอถามหน่อยค่ะว่าทำไมตอนแรกแม่ถึงไม่ยอมให้เราแต่งงานกัน
พี่สะใภ้คะพิธีต่อไปเนี่ยเจ้าบ่าวต้องแบกเจ้าสาวเข้าไปในงานแล้วนะคะ
ใครแกพูดฉันถามแม่อยู่ไม่ได้ยินเหรอคะ
พลอย จะยอมหรือไม่ยอมอ่ะวันนี้เราก็แต่งงานกันแล้วไง เรื่องในอดีตก็ลืมๆไปเถอะ
ใช่ค่ะนี่ก็ใกล้เลิกแล้วด้วยอ่ะญาติแล้วก็แขกรออยู่นะคะรีบเข้าไปเถอะนะคะพี่พลอย
หุบปากไปเลย จะทันเลิกหรือไม่ทันนะ ก็ช่างมันสิ
อะไรเนี่ยพลอย จะแต่งไหมเนี่ยลงมา
คิว ใจเย็นนะลูก พลอย เรื่องนั้นน่ะที่แม่ไม่ให้หนูสองคนแต่งงานกัน แม่ต้องขอโทษนะ แม่ขอให้มันผ่านๆไปนะลูกนะ
ไม่มีวาสนาได้ใช้ชีวิตแบบเจ้าหญิง แต่ทำตัวเหมือนเจ้าหญิง คำพูดแบบนี้ มันควรออกมาจากปากแม่สามีไหมคะ มันสมควรไหมคะแม่
แม่ผมก็แค่ล้อเล่นน่ะ คุณจะจริงจังทำไมเนี่ย
ทั้งยุ ทั้งเสี้ยมให้ลูกชายกับลูกสะใภ้ทะเลาะกันเนี่ย เรื่องแบบเนี้ยควรล้อเล่นไหม
แม่ขอโทษจริงๆนะพลอย แม่ผิดไปแล้วอะ
แล้วแม่ผิดเรื่องอะไรเหรอคะ
ตอนนั้น หนูบอกว่าครอบครัวเราเป็นครอบครัวคนจน เป็นคนบ้านนอก หนูพูดแบบนั้นแม่ก็เลยรู้สึกไม่โอเคกับหนู
ผมเข้าใจความรู้สึกของแม่นะครับ พลอย ทำไมพลอยต้องคอยว่าพวกพี่เป็นคนบ้านนอก ไม่ได้สูงส่งเหมือนกับพลอย แต่ทุกวันนี้ชีวิตในต่างจังหวัดก็ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อน ไม่ได้แตกต่างอะไรจากในเมืองเลย ทำไมพลอยต้องพูดแบบนั้นด้วย และที่แม่พี่ไม่พอใจปกป้องพี่ แม่พี่ไม่ผิดนะ
แสดงว่าพี่จะหาว่าฉันผิด ถ้าฉันแย่ขนาดนั้นน่ะ ก็ไม่ต้องแต่งมันละ แล้วที่ฉันบอกว่าพวกคุณเป็นพวกมันนอกเนี่ย ทำไม พูดความจริงหน่อยทำเป็นรับไม่ได้เหรอ
เรื่องนั้นแม่ผิดเอง ต่อไปแม่จะไม่ว่าอะไรพลอยอีก ตอนนี้มันจะไม่ทันเลิกอยู่แล้วอะพลอยลงมาจากรถก่อนเถอะ
ใช่ค่ะพี่คิวพี่แบกพี่พลอยเข้างานเถอะนะ
ไม่ ฉันจะให้แม่แบก
พลอย แม่พี่อายุปูนนี้แล้ว ขาก็ไม่ดีจะแบกได้ไง พี่รู้นะว่าที่ผ่านมาแม่พี่อาจจะพูดแทงใจดำพลอยอะ แต่แม่พี่ขอโทษไปละ พลอยควรหยุดได้ละ
ฉันไม่หยุด ถ้าแม่ขอโทษจริงๆอ่ะ แม่ก็ต้องแบกฉัน
หยุดเดี๋ยวนี้เลยพลอย จะแต่งไหมงานเนี่ย
ฉันมีให้เลือกสองข้อ ข้อแรกแม่ต้องแบกฉันเข้างาน กับข้อสองยกเลิกงานแต่งไปเลย
ได้ ไม่อยากแต่งใช่ไหม พี่ก็ไม่อยากแต่งกับพลอยเหมือนกัน แม่ครับ ไปกันดีกว่า
อืม ไป คิดดีแล้วใช่ไหมคิว
ผมคิดดีแล้วครับแม่
ดีละแต่งไปก็คงแย่
พี่คิว แขกกับญาติพี่มาเต็มงานละ อาหารที่โรงแรมก็จองไว้หมดละถ้าพี่ไม่ง้อฉันพี่จะทำยังไง
พี่ก็จะประกาศยกเลิกในงานไง
ท่านประธานครับ อ่าขอโทษด้วยนะครับทั้งที่เป็นงานใหญ่ของท่านประธานผมยังต้องมาถามเรื่องงานเลย
ไม่เป็นไรหรอกว่าแต่มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
อ่าพอดีมีลูกค้าที่ต่างประเทศครับสนใจสินค้าของบริษัทเราเขาจ่ายมัดจำมาแล้วด้วยครับห้าร้อยล้าน แต่ว่าสินค้าของเราไม่พอครับ
งั้น ผมรบกวนคุณประสานงานกับฝ่ายผลิตหน่อยนะ ช่วยให้ฝ่ายผลิตเพิ่มกำลังการผลิตเป็นห้าเท่าเลย
ได้ครับ
เห็นไหมครับแม่ เราเอาเรื่องไม่ดีออกจากชีวิตไป ก็มีเรื่องดีๆเข้ามาไง
ดีแล้วล่ะลูก ไปไปกันเถอะ
ประธานเหรอ ห้าร้อยล้านเหรอ พี่คิว พี่คิว เมื่อกี้ฉันแค่หยอกเล่นน่ะพี่อย่าโกรธฉันเลยนะ ใครจะให้แม่แบกได้อ่ะ ต้องเป็นฉันสิที่ต้องแบกแม่อ่ะ
เลิกตอแหลได้แล้วพลอย ถึงยังไง พี่ก็ไม่แต่งแล้ว พลอยอยากจะทำอะไรอยากจะไปที่ไหนก็เชิญเลย
แม่คะแม่ก็รู้ว่าหนูกตัญญูแค่ไหนอะ ถ้าแม่ไม่ให้เราสองคนแต่งงานกันน่ะแม่ก็จะหาสะใภ้ที่กตัญญูขนาดนี้ไม่ได้แล้วนะคะ แม่คะ คุยกับลูกชายแม่ให้หน่อยสิ
หืมแม่ก็คุยไปตั้งเยอะแล้วนะหนู แม่บอกว่า อย่าไปแต่งเลยกับผู้หญิงแบบเนี้ยปล่อย
ตอนนี้พี่เข้าใจแล้วนะ ว่าคนที่พ่อแม่ให้แต่งด้วย เราเลือกไม่แต่งก็ได้ แต่คนที่พ่อแม่ห้ามแต่ง เราแต่งไม่ได้จริงๆ เมื่อก่อนพลอยจะทำอะไร จะเอาแต่ใจแค่ไหน พี่ก็ทนได้ แต่วันนี้วันสำคัญขนาดนี้ พลอยดูถูกแม่พี่ขนาดนี้ พี่ทนไม่ได้จริงๆ จำเอาไว้ด้วย แม่ครับ เราไปกันดีกว่านะครับ
ไปลูกไป
โอ้ไป
พี่คิวฉันขอให้พี่หาเมียไม่ได้ตลอดชีวิต